ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับครับเพื่อนๆวันนี้เป็นรายการ5จุดตายชี้เก๊แท้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญวัดโคกโคเฒ่านะปี 2524 นะครับเป็นเหรียญขวัญถุงนะ เป็นพระเมืองสุพรรณนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า5จุดที่ผมใช้ในการพิจารณาเนี่ยดูตรงจุดใด บ้างนะครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเพื่อนๆเรามาเริ่มกันจุดแรกนะครับ ผมขออนุญาตใช้ปากกานะครับเพื่อนๆใช้ปากกานะจุดที่1นะครับเพื่อนๆพิจารณาบริเวณดวงตาหลวงปู่นะครับทางด้านขวามือเราหรือเป็นดวงตาด้านซ้ายของหลวงปู่ท่านนะครับ เพื่อนๆส่องลงไปด้านในนะครับจะพบเม็ดลึกคมชัดอยู่ในดวงตาของหลวงปู่นะโอเคครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่1นะเพื่อนๆ เห็นไหมครับจะมีเม็ดเห็นไหมในดวงตานะครับ เป็นเม็ดเล็กๆคมๆชัดๆอยู่ในดวงตานะลึกนะครับเห็นไหมเพื่อนๆเราส่องลงไปเห็นไหมครับ โอเคนะแบบนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับค่อนข้างเงาสะท้อนแสงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะเพื่อนๆส่องค่อนข้างสะท้อนแสงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังพอพิจารณาได้ชัดเจนนะเนี่ยจุดแรกนะครับ ดวงตาหลวงปู่จะต้องเป็นเม็ดลึกคมชัดอยู่ด้านในเห็นไหมครับเป็นเม็ดเลยนะขึ้นเป็นเม็ดดีนะครับแบบนี้นะ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ดูหลายๆมุมนะ จุดแรกผ่านไปนะครับก็ดูบริเวณตรงนี้นะครับจุดที่1นะเรามาเริ่มจุดที่2นะครับจุดที่2เพื่อนๆดูบริเวณ จีวรหลวงพ่อนะครับที่เป็นกีบๆอย่างเงี้ย จะต้องเป็นกีบ ซ้อนกันที่ชัดเจนนะเป็นกีบๆคมๆนะขึ้นลึกๆตรงนี้นะครับ จุดที่2นะครับเพื่อน ดูกันเลย เห็นไหมครับจะเป็น กีบลึกคมชัดชัดเจนนะครับว่าเป็น กีบชัดดีนะแบบนี้เป็นซ้อนๆเป็นชั้นๆนะครับเห็นไหม ชัดเจนนะครับขึ้นลึกคมนะ ตรงนี้นะครับจุดที่2นะครับ เพื่อนๆก็ต้องส่องให้ ลึกคมชัดแบบนี้นะครับก็มีโอกาสแท้สูงนะเป็นจุดที่2นะครับ โอเคนะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะจุดที่2นะครับจุดนี้นะ เป็นกีบนะครับชัดเจนจีวรนะครับ จุดแรกเป็นดวงตานะ จุดที่2เนี่ยเป็นตรงจีวรนะครับให้เป็นกีบเป็นชั้นดีแบบนี้นะครับโอเคครับเรามาถึงจุดที่3นะเพื่อนๆจุดที่3เพื่อนๆดูบริเวณกระหนกด้านบนนะครับกระหนก ตรงหูเหรียญตรงนี้นะครับ การขึ้นกระหนกของเขาเนี่ยต้องลึกคมชัดนะทั้งสองข้างนี่เลยนะครับเป็นจุดที่3นะ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ จะต้องเป็นกระหนกที่เห็นไหม มีความลึกคมชัดชัดเจนนะครับเห็นไหมครับทั้งสองฝั่งนะ โอเคนะครับจุดนี้ก็แคปรูปไปได้นะเพื่อนๆเอาไปเปรียบเทียบเลยนะครับกับของแท้ที่ท่านได้มานะครับว่าเหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันลึกคมชัดเท่ากันนี่ก็แท้แน่นอนนะเพื่อนๆคมๆแบบนี้นะครับผิวตึงๆแบบนี้เห็นไหม ก็เป็นเบสิกพระแท้ครับเห็นไหมดวงตาลึกคมชัดจุดแรกมาดูจีวรจุดที่2นะครับแล้วก็ไปดูกระหนกด้านบนจุดที่3นะ โอเคครับเพื่อนๆ พอจุดที่4เนี่ยเพื่อนๆพลิกด้านหลังนะครับดูบริเวณยันตัวนี้นะตัวเนี้ยณชาลีติณชาลีดูคำว่าลีนะครับตรงเนี้ย จะมีเส้นคมๆแตกออกมาฟึบหนึ่งตรงเนี้ยลากไปนะครับฟึบ คมๆนะดูให้คมๆนะเพื่อนๆคมๆลึกๆชัดๆนะครับเห็นไหม คำว่าณชาลีคำว่าตัวลีเห็นไหมครับ ปลายหางเขาเนี้ยจะมีเส้นแตก ลึกแทงออกไปนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ชัดเจนมากนะเป็นเส้นลึกเรียวคมนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเราพลิกอย่างเงี้ยคมมากนะแบบนี้นะครับ โอเคเพื่อน เรามาถึงจุดที่เท่าไหร่แล้วจุดที่5จุดสุดท้ายแล้วนะครับจุดที่4ดูบริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมชี้ดูอีกทีนะครับดูตรงนี้ เป็นจุดที่4นะครับ ต้องมีความลึกคมชัดนะวันนี้นะครับ เห็นไหม คมนะเส้นคมมากนะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ จุดที่5นะครับจุดที่5เรามาดูเป็นพวกธรรมชาตินิกเกิลที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆไปหลายๆคลิปแล้วนะครับพวกธรรมชาติความเก่าเดี๋ยวต้องมีนะเพื่อนๆเห็นไหม พวก สนิมเขียวที่เกิดจากนิกเกิลนะครับเห็นไหมครับสนิมเขียวแบบนี้นะครับคือเพื่อนๆแคปรูปไปได้เลยนะครับไปเทียบดูว่าสนิมที่เขาขึ้นเนี่ยขึ้นสีอย่างนี้หรือเปล่าถ้าขึ้นสีอย่างนี้โอกาสแท้ก็สูงนะครับเห็นไหม จุดที่5นะครับดูพวกคราบสนิมเขียวแบบนี้นะ เนี่ยเหมือนคำว่าอายุเนี่ยสนิมแบบนี้นะครับเขียวๆแบบนี้เขียวๆสไตล์เนี่ยโอกาสแท้สูงมากนะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหม สนิมเขียวแบบนี้นะเนี่ยชัดเจนนะครับแคปรูปไปเลยนะครับแบบนี้โอกาสแท้สูงมากจริงๆเพื่อนๆเท่าที่ศึกษาดูมาแล้วนะถ้าขึ้นแบบนี้โอกาสแท้เยอะเลยเนี่ยครับ เกิน70แบบมีแบบนี้นะเพื่อนๆเราก็ดูธรรมชาติความเก่าด้วยนะครับเพราะว่า ปี24เนี่ย ค่อนข้างลึกนะลึกเลยแหละประมาณ40ปีนะเพื่อนๆก็ลึกแล้วนะ ก็ต้องมีพวกธรรมชาตินะครับความเก่าเนี่ยถึงพระจะไม่ได้ผ่านการใช้มาอย่างไรเนี่ย วางไว้บนหิ้งเนี่ยโดนอากาศเนี่ยต้องมี การเกิด ออกไซด์แบบนี้ขึ้นบนพื้นเหรียญผิวเหรียญมากนะครับเพราะว่าก็เหมือนกับเหรียญนะเพื่อนๆเพราะว่าวัสดุที่เขาทำเนี่ยเขาทำมาจากโลหะ ทองแดงนะครับแล้วนำมาชุบนิกเกิลเนี่ยพอเราชุบนิกเกิลเนี่ย เวลาผ่านไปเนี่ยเราไม่ได้ เก็บห่อทิชชู่ไว้ หรือว่าใส่ซองอะไรไว้ดีๆเนี่ยเพื่อนๆโอกาสก็จะมีนะที่โอกาสจะขึ้นสนิมเขียวสไตล์แบบนี้นะครับก็เป็นธรรมชาติที่ใช้ในการพิจารณาพระแท้ได้นะครับธรรมชาติแบบนี้นะสนิมเขียวแบบนี้ครับ ก็โอเคเลยนะครับสำหรับสนิมเขียวสไตล์นี้นะองค์นี้โดยรวมก็สวยมากนะครับสวยมาก โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ